สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงนะครับว่าทำไมถึงมองว่าเป็น Supply Zone นะครับสำหรับที่ ที่ผมได้ วาดเนาะในส่วนของไม่ว่าจะเป็น เซ็ต ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ นะครับหรือว่าตัวของ SET Index เองก็ตามนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับไปดูกราฟกันเลย อันดับแรกนะครับ จริงๆเนี่ยเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ราคาตัวของ ดาวโจนส์เนี่ยได้ขึ้นมาเทรดอยู่เหนือเป้านิดหน่อยนะครับเหนือเป้าแรกนิดหน่อยที่ตีไว้นะครับในช่วงตอนเปิดตลาด เมื่อวานตอนประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่มนะครับประมาณนั้น ทีเนี้ยในคืนนั้นนะครับก็เมื่อคืนเนี่ย เทรดอยู่บริเวณเป้าแล้วนะครับเพราะงั้น ก็ค่อนข้างที่ยากนะครับในการที่เขาจะดันขึ้นไปตรงบริเวณเป้าสองได้เลยในระยะเวลาสั้นๆนะครับเพราะงั้นก็คิดว่าอาจจะ อาจจะเข้าสู่ช่วงของการพักตัวได้บ้าง นะครับส่วนทีนี้มันจะพักตัวไปได้ลึกแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีว่าตลาดเขาจะทำให้เราเห็นแล้วก็สามารถวัดเป้าการลงได้ไหมนะครับถ้ายังไม่ได้ก็ ก็นั่นแหละนะครับถ้าเป็นพักตัวก็อาจจะเป็นแค่การไซด์เวย์ออกข้างอะไรก็ว่าไป อ่ะนะครับกลับมาที่ SET Index บ้านเราก่อนนะครับ เอ่อ time frame day นะครับตอนนี้มันก็ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด แล้วเนาะปิดตลาดวันนี้นะครับก็เต็มแท่งนะครับปิดเต็มแท่งขอวัดเป้านิดนึง อ้างอิงน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค อ่าถ้าเป็นชุดนี้นะครับเทรดอยู่บริเวณเหนือเป้าใช่ไหมครับในแท่งก่อนหน้าก็คือวันอังคารนะครับวันพุธเราหยุดไปอังคารนะครับเทรดเหนือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองจุดเก้า อะไรประมาณนี้เพราะงั้นปิดเต็มแท่งนะครับวันนี้เปิดโดดขึ้นไปนะครับแล้วลากต่อขึ้นไป โซนตรงเนี้ยนะครับ ก็จะค่อนข้างยากแหละนะครับถ้าเรามองว่าเป้าหมายที่สองมันอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับอย่างที่ผมได้เคยวัดในส่วนของ time frame รายสัปดาห์รายเดือนนะครับก็จะเห็น range มันค่อนข้างกว้างถูกไหมครับเพราะงั้นถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะขึ้นไปแล้วเนี่ย time frame รายเดือนรายสัปดาห์มันยัง support อยู่แต่ทีเนี้ย รายวันเนี่ยอาจจะมีการ พักตัวบ้างนะครับไม่ได้บอกว่าจะเปลี่ยน direction เป็นลงเลยนะครับไม่ได้ลงแรงอะไรขนาดนั้นแต่อาจจะค่อยๆลงนะครับอาจจะค่อยๆลงแล้วก็พักตัวมองว่าเป็นพักตัวไปก่อนเฉยๆนะครับ ขอดูเป้าตรงนี้นิดนึงนะครับถ้าเป็นชุดนี้ เป้าหมายแรกหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็จะประมาณตรงนี้นะครับ ใช้ชุดเบรกตรงนี้นะครับก็ได้นะครับก็จะได้เป้าถึงบริเวณตรงนี้นะครับคือด้วย ถามว่าวัดตรงไหนนะครับคือสิ่งที่ที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยมันก็พูดยากนะครับเพราะว่า ตัวของราคาหรือตัวของกราฟเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเห็นชัดขนาดนั้น ไม่เหมือนชุดตรงนี้นะครับ ไม่เหมือนชุดตรงนี้นะครับ ที่มีการ breakout เนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับ คือแสดงว่าก่อนหน้านี้นะเขาพักตัวมาแล้วนะครับ พักตัวมาแล้ว พักตัวมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการ breakout จากจุด high เดิมเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ไปได้ค่อนข้างดีไอ้น่าจะค่อนข้างที่ใช้ได้ดีในส่วนของ จุดกลับตัวนะครับ แล้วเปลี่ยน direction เลยนะครับเพราะวัดจาก high high ตรงนี้นะครับ มา low ตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่า high กับ low เนี่ยมันมันมีไม่เยอะนะครับ ที่เป็นนัยสำคัญ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบ direction ขึ้นแล้วนะครับ เพราะงั้นมันค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นการย่อย่อนิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ถ้าเราวัดแคบไปนะครับ high low มันแคบไปก่อนหน้าเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของเป้าที่มันมันอาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญสักเท่าไหร่ มันขึ้นไปชนแหละนะครับ มันย่อลงเฉยๆ แล้วก็ขึ้นต่อ เพราะงั้นตรงนี้นะครับ ก็พอได้นะครับ ถ้าถ้าจะมองว่ามันจะไป หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่ห้า อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ time frame day เนาะเดี๋ยวไปลองดูในส่วนของ time frame ระยะสั้นกัน อ่าหกสิบนาทีนะครับ หกสิบนาทีตอนแรกนะครับที่ที่มองเนี่ยก็ใช้ชุดตรงนี้นะครับ breakout จากชุดใหญ่เลย อ่า ตอนนี้ที่เขาเทรดเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่งสี่ศูนย์สองบริเวณเนี้ยนะครับ ถ้าเขากลับลงมาต่ำกว่าเป้าหมายแรกเนี่ยโอกาสที่จะเข้าสู่ช่วงพักตัวใน หกสิบ นาทีก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าจะใช้ตัวของราคาเป้าเนี่ยหนึ่งสี่ศูนย์สองเนี่ยเป็น ตัวของแนวต้านนะครับ หรือว่าจุด stop ในการที่ถ้ามันเบรกขึ้นไปถ้าฝั่ง short เนาะในส่วนของ TFEX นะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เพราะงั้นถ้าแถบเนี่ยโอกาสที่จาก หกสิบ นาทีเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งสี่เจ็ด เลยเนี่ย อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องทำราคาอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตัวเนี้ยอาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างนะครับ พักตัวลงมาบ้าง ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเขาจะพักตัวได้ประมาณไหนนั่นแหละนะครับนี่ก็ต้องก็เลยต้องทำเป็นโซนนะครับ เป็น supply zone โซนที่จะเป็นโซนทยอยขายสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ